สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นฉลองอายุครบ แปด รอบนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ สำหรับด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเหรียญสวยงามนะครับ คมชัดนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ หลักร้อยต้นๆนะครับ พบเจอได้ทั่วไปนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังครับ เรามาดูขอบกันครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ